สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูฝนอีกแล้วนะคะ คุณครูฝนสอนในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องอริยสัจ 4 เรามาดูองค์ประกอบของอริยสัจ 4 กันเลยค่ะ กว่า 2,500 ปีนะคะ พระพุทธเจ้าได้แสดงปฐมเทศนาหลักธรรมอริยสัจ 4 นะคะ เพื่อให้เป็นหลักธรรมและเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจในด้านการดำเนินชีวิตนะคะ อริยสัจ 4 แปลว่าความจริงอันประเสริฐ ซึ่งจะประกอบไปด้วยทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค อริยสัจ 4 ทุกข์นะคะ ก็คือสภาพที่ทนได้ยากทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ ก็คือสิ่งที่ทำให้เราเกิดทุกข์ ก็คือปัญหานะคะ 2 สมุทัย สมุทัยก็คือสาเหตุหรือเหตุผลที่ทำให้เราเป็นทุกข์นะคะ ความอยากมี ความอยากได้ ความอยากให้สิ่งนั้นอยู่กับเราไปนานๆนะคะ นั่นก็คือสมุทัย ต่อมานะคะ นิโรธ นิโรธก็หมายถึงความดับทุกข์ คือให้ดับที่เหตุนะคะ ซึ่งมีขั้นตอนการลำดับ ก็คือมรรคมีองค์ 8 นะคะ มรรคมีองค์ 8 ก็คือหนทางแห่งการดับทุกข์นะคะ จะประกอบไปด้วยไตรสิกขา ก็คือศีล สมาธิ แล้วก็ปัญญา ต่อมานะคะ เรามาดูความสำคัญของอริยสัจ 4 1 ก็คือเป็นคำสอนที่คุมหลักธรรมทั้งหมดของพระพุทธศาสนา เป็นวิธีการแก้ไขปัญหาตามหลักวิธีการทางวิทยาศาสตร์ หรือวิธีการแห่งปัญญา คำสอนที่ชี้ให้เห็นว่ามนุษย์สามารถแก้ปัญหาของตนเองได้ตามหลักความจริงแห่งธรรมชาติ จากอริยสัจ 4 สังเกตได้ว่าทุกข์ก็คือตัวปัญหานะคะ สมุทัยก็คือสาเหตุของปัญหา นิโรธก็คือการแก้ปัญหา มรรคก็คือวิธีการแก้ปัญหามรรคมีองค์8ก็คือไตรสิกขาได้แก่ศีลสมาธิและก็ปัญญา นะคะ จากหลักธรรม ในเรื่องอริยสัจ4นะคะ นักเรียนสามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของนักเรียนได้นะคะ เมื่อนักเรียนเกิดปัญหานะคะ อย่าคิดว่าปัญหาไม่มีทางแก้นะคะ ทุกอย่างมีทางแก้ได้เสมอ หากเรานำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราค่ะ จากที่นักเรียนได้ฟังเรื่องอริยสัจ4ไปแล้วนะคะ ในส่วนนี้จะเป็นใบงานที่5นะคะ เรื่องอริยสัจ4คำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนช่วยเหลือผู้ชายคนนี้นะคะ ให้เขาพ้นจากความทุกข์ โดยใช้หลักธรรมอริยสัจ4ในการแก้ปัญหา โดยผู้ชายคนนี้นะคะ เขามีปัญหาทางด้านการเงินนะคะ ให้นักเรียนนำหลักธรรมอริยสัจ4มาช่วยแก้ปัญหาให้เขาพ้นจากความทุกข์ ด้วยนะคะ